เห็นแบบเต็มตาขนาดนั้นนะมันเห็นแค่เหลือบไหลว่าพอเห็นจางๆพอเห็นแบบโค้งๆเป็นมุมๆว่าเฮ้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยอะ กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปมา Unbox แกะกล่องของที่ผมเพิ่งสั่งมาจาก Shopee ครับมันคือ กระจกเซลฟี่ครับเอาไว้ดูมอนิเตอร์ของมือถือเวลาเราใช้มือถือถ่ายนั่นเองคือถามว่าทำไมต้องใช้นะครับบางคนเนี่ยต้องการคุณภาพของกล้องมือถือที่ดีที่สุดในมือถือมันก็คืออยู่ที่กล้องหลังเลยหลักนั่นเองทีนี้เราก็ไม่สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้โดยที่เราทำตัวคนเดียวหรือว่าเซลฟี่หรือแบบเนี่ยเอากล้องหลังเนี่ยจะถ่ายเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะดูหน้าจอได้ถ้าเราไม่มีกระจกสะท้อนถูกไหมหรือว่าต่อมอนิเตอร์ต่างๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากลองสั่งตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยมันจะใช้งานได้จริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไม่ใหญ่นะตอนแรกคิดว่าจะใหญ่กว่านี้ครับ
Okay.
ราคาอยู่790 บาทอ่ะนี่ นี่ไม่ใช่แค่กระจกครับมาพร้อมกับกริปที่เอาไว้จับมือถือด้วย นี่จริงๆมันต้องใช้แนวนี้นะครับจับมือถือแนวนี้แล้วก็ข้างใต้นี้คือต่อกับพวกขาตั้งกล้องข้างบนฮอตชูเอาไว้เสียบไมค์อะไรต่างๆนานาได้ แล้วถามว่าใช้ยังไงเดี๋ยวผมลองปึ๊บ แบบนี้และ โอ้โห เอาจริงปะมองยากนะมองยากคือแบบคือมันไม่ได้โดยตรงอ่ะมันเหมือนกับว่ามันเหลือบๆโค้งๆแล้วเราก็จะเห็นจอแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปแบบอย่างนี้ดิ มันก็บังสมมติเราตั้งกล้องแบบนี้มันบังนะเราอยู่ตำแหน่งไหนหลุดโฟกัสไหม คือมันก็ต้องเหลือบมองเนี่ยคุณลองดูที่กระจกเห็นปะเนี่ยที่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้เห็นแบบเต็มตาขนาดนั้นนะมันเห็นแค่เหลือบไหลว่าพอเห็นจางๆพอเห็นแบบโค้งๆเป็นมุมๆว่าเฮ้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเห็นไหมมันก็จะเห็นประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็พอแก้ขัดได้คือเราก็พอที่จะโอเคละเห็นได้บ้างว่าเราอยู่ในฉากประมาณไหนเราอยู่ตรงกลางเฟรมไหมเราหลุดเฟรมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซื้อของ Ulanzi มาก็ต้องใช้กับอุปกรณ์ของ Ulanzi ครับซึ่งผมมีอยู่แล้วก็ลองต่อกับตัวขาตั้งกล้องดู <coughs> ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม คุณลองดูคุณเห็นไหม คุณเห็นหน้าจอของมือถือไหมมันเห็นนะเห็นปะดูดิเห็นนะจอโค้งๆถึงแม้ว่าจะเห็นแบบก้มๆหน่อยเนี่ยแต่มันก็เห็นพอให้เห็นเฟรมนะไม่ได้ว่าเห็นชัดอย่างกับโอ้โหต่อจอมอนิเตอร์ไม่ใช่น้ำหนักก็ไม่ได้เบาด้วยนะวัสดุก็โอเคตัวกริปจับมือถือตัวเนี้ยทำจากโลหะอย่างดีเลยนะไม่ใช่พลาสติกไก่กานะอย่างดีเลยมันก็สมราคานะสมราคาอยู่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะตั้งมือถือนะถ่ายมือถือด้วยตัวคนเดียวเนี่ยก็ตั้งปุ๊บแล้วเราก็นี่มอนิเตอร์ได้เลยเห็นไหมถ้าเราระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราดูที่กระจกเฮ้ยมันก็เห็นนะเว้ยเดี๋ยวผมจะลองกดปุ๊บเนี่ยขนาดผมไม่ได้ดูไอ้นี่นะดูจอนะผมดูผ่านกระจกนะผมยังจิ้มถูกเลย เนี่ยดูดิเห็นปะผมยังจิ้มถูกอ่ะ เนี่ยวิดีโอนะครับ เฮ้ยเห็นว่าเห็นแต่มันจะเห็นแบบโค้งๆแบบลาบๆหน่อย แต่ก็เห็นเดี๋ยวผมอัดให้ดูนะปึ๊บหัวหลุดเฟรมนี่หว่า แหงนขึ้นนิดนึงปึ๊บนี่เฮ้ยไม่อยู่กลางเฟรมว่ะ หมุนนิดนึง เฮ้ย ใช้ได้เว้ยใช้ได้ใช้ได้ มันก็พอทำให้แบบเรามอนิเตอร์ภาพได้แล้วอีกอย่างหนึ่งกล้องมือถือส่วนใหญ่มุมมองมันค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะเราวางระยะเนี้ยเราพอมองเห็นนะพอมองเห็นตัวกระจกสะท้อนมองหลังนะครับผมดูตัวกระจกไม่รู้ตาลอยแบบหลุดกล้องหรือเปล่าแต่จริงๆพยายามอย่าติดมองกระจกหรือว่ามองตัวจอ flip นะครับให้มองตัวที่ตัวเลนส์กล้องเนาะโอเคนะคุ้มอยู่นะราคานี้ใช้ได้คือตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันใช้ยากแต่พอเราปรับตัวนิดนึงมันก็ใช้งานได้790 บาทครับประมาณนี้สำหรับหลายคนที่อยากใช้มือถืออัดคอนเทนต์เป็นหลักตั้งกล้องถ่ายตัวเองเป็นประจำเนี่ยผมว่าตัวกระจกตัวนี้มันก็มาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ราคา790 บาทก็ประหยัดกว่าเราไปซื้อจอมอนิเตอร์ประหยัดกว่าเราไปซื้อจอแยกที่ต้องมาต่อพลัง capture card นู่นนั่นนี่อะไรมากกว่านะอันนี้เรากระจกสะท้อนง่ายๆเลยแบกไปไหนก็ได้จะไป vlog ไปอะไรยังไงได้หมดเลยถ้าเราอยากใช้กล้องหลังในการถ่ายทำ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะไว้ให้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมกับตัว Ulanzi ST30 ครับก็ทองขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ